สวัสดีครับ แล้วเข้าสู่ละครเรื่อง
วันนี้มีรัก
มีป่วน
ตอนที่ 2 เฮ้ยคนไทย
ตอนที่สอง
คนไทยเนี่ยคนไทยนะผมเบิร์นใช่ไหม
ไอ้นะ
ผมเบิร์น
เขาบอกว่าเขาเบื่อ โอเคไปหาบ้านสร้างกันเถอะ
ผมเบื่อ นึกว่าผมเบือน
ทำเสียงเหมือนผู้หญิงอะ ไปสร้างบ้านกัน มันอัปเดตรถไหมเนี่ย เอารถหลังไหนก็ได้ รถ
เฮ้ย
ไม่มีที่นอน หารถทำไมดีกว่า
ลูกอยู่นี่คุณ ลูกอยู่นี่ ทำไมต้องเอาลูกมาไว้บนนี้ด้วย
นั่งหลังได้แบบเนี้ย
โอ้ย ไม่มีที่นั่งเนี่ย ได้แล้วได้แล้วเนี่ย ว้ามาตากลมเย็นสบาย คนไทยเยอะเลยเนี่ย
คนไทยเยอะ
ดีจังที่มาถูกแมป ถ้าไปผิดแมปนะ โอ้ยทำไมคนอังกฤษเยอะมากเลย
ไปสร้างบ้านที่ไหนดี
ที่ทะเล
แถวทะเล เอือก
ว้ายชน
หญ้าอะไรสูงจัง
เขาไม่ได้ตัดหญ้ามาพันล้านปี ดีนะลูกไม่โดนหญ้าถ้าลูกโดนหญ้าร้องไห้แน่
สร้างรถบ้านดีไหม
ได้ รถบ้านบ้านเราเหรอ
รถบ้านคือบ้านเรา
เย้ ต้องมีลูกอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
โอ้ ขอไปจอดรถก่อน
โอ้ย
โอ้นี่ก็อัมเบอร์
เราจะนอน คนไทย
นี่น่าดู เคมีเฮาส์แต่ว่าบ้านผู้พ่อ <laughs> บ้านผู้เฒ่าเต่า
ฮะ
เนี่ยบ้านผู้เฒ่า
มีใครเป็น
ทำไมรถมันต้องมีเด็กแถมให้ด้วยเนี่ย
มีใครใช่คนไทยไหม
และลูกเราล่ะ
ลูกเรานี่ไง
ลูกสองคนเนี่ย
ใช่มันเป็นลูกแฝด น่ารักน่ารัก
เพราะมันจะเช้าแล้ว ตื่นมา
อันนี้หนูเผลอนะ อันนี้หนูเผลอนะ เผลอกว่าเฉยๆ ไปสร้างบ้านที่เรือ ไปสร้างบ้านที่ทะเลดีไหมอ่ะ รถบ้านมันดูแบบขึ้นยากอ่ะ
ไป เดี๋ยวก็เห็นตาลาเล่โลตาลาล่า
ทำไมต้องอย่างนี้ อันนี้หนูเผลออีกแล้วนะ
ลูกเป็ดลอยน้ำ ตาเหลา รถเป็ดจะลอยน้ำได้เปล่าเนี่ย เรือ
พรีเมียม ผีไอผีว่า ไปไหนอ่ะ
ไม่ไหนดีไม่รู้ ชิมปซีนี่ปานันลีลีลี หาไปสร้างดีกว่าจ้า
บ้านที่เท่าไหร่บอกด้วยนะ
12
มาถึงไว ตอนจีสร้างบ้าน ตอนคุณสร้างบ้านเสร็จฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เสื้อผ้านี้มาดูหลอนๆหลอนมากเลย มากเลย สร้างบ้านเร็วๆสิ
วันอันไหนดีนะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูก เดี๋ยวเราจะปลอดภัย
ปัง ประสาทไปเลย
สะพานอยู่ไหน เดี๋ยวขอไปห้องน้ำก่อนนะ ไปไหนก็ได้แหละ
ตาลาเล่โลตาลาล่า มาดูชั้นนี้ดิมีห้องน้ำเปล่า ห้องนอน ห้องนอน ทุกอันเป็นห้องเช่ากันหมดเลย ฉันขอหาห้องก่อนนะ
ไม่อาจทำให้ใจ พวกเรานั้นเปลี่ยนพัน
เฮ้ย
เปลี่ยนรองเท้าดีไหม เปลี่ยนดีกว่า
ฉันอยู่ชั้นบน
เปลี่ยนกระโปรงด้วย
ยีราฟาเชเลสเกร ไม่น่ารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เปลี่ยนไปอะไร
ก็คอยดู
หนูเคยทำ
สนามต่อสู้ดู Please wait
แล้วก็
พ่อบ้านใครเนี่ย ตกลงไม่มีห้องน้ำหรอ
ไม่มี หนูเคยสร้างบ้านหลังนี้แล้ว มันไม่มีห้องน้ำเลย
สร้างห้องน้ำเองก็ได้
Yes คิดได้ดีมากเลย
ขีด prop เลยเราจะต้องระวัง prop มันหมด
ถ้าเพราะของคุณหมดเดี๋ยวฉันช่วยก็ได้ เดี๋ยวช่วยตกแต่งห้องน้ำนะ
มีอ่างน้ำเปล่าเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ นี่อ่างน้ำ มีแค่อันเดียวที่วางได้แหละอ่างน้ำนี้แหละ แป๊บหนึ่งนะ หามุมใหม่กัน ตรงนี้แหละ
จินจะคอยหาอันที่มัน อ่างน้ำที่สมบูรณ์กว่านี้นะ
ไหนอะ
กำลังหาอยู่ อันนี้มีเปล่า ไม่มี อันนี้ล่ะมีเปล่า
ว้าวมีแต่ของสูงและของสูงสัตว์ทั้งนั้นเลย
มีอ่างน้ำที่สมบูรณ์เปล่าเนี่ย
ใครก็ได้
อาจจะไม่มีก็ได้ ต้องหาอ่างล้างหน้า
อันนี้แชมพู อันนี้สบู่ อันนี้ยาสระผม นี่ไง <laughs> เอาอันไหนเป็นอะไรก็ได้แหละ
ใครมาวางประตูตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้หนูก็วาง ฮะ
วู้ ลำโพงพรีเมียม
ฮะ หาอ่างล้างมือไม่ได้เลย
เอ็นอาดูเมืองนี้มีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย
ว้า เดี๋ยวกดตรงไหน ว้าวตึกสูง
ตึกสูงให้ไต้ฝุ่นมาจอยเราเฉยเลย
วลากาสทูโนสทูนิสา
นั่งตรงนี้สบายจังเลยได้ออกของมัน เอือ ดีจังเลย เข้า
ไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่น ฉันมินอา โอ้ย
EP 1 เป็นไง EP เอาแว็บ
ฉันมินอา น้องสาวริวจิน พิมพ์ไปเลยเนี่ยจะได้รู้ว่าฉันเป็นมินอาทั้งสาวจินนี่แหละ
เออทรงผมอ่ะ
ห้องน้ำ เฮ้เฮ้เฮ้
ตืด ไปหาอะไรกินดีไหม
ไปหาอะไรกินดีไหม โอเค ไปกันเลย อะไรได้ขึ้นไม่ได้อ่ะ
จริงจะสบายรถคันนี้เลย
ว้าวเย้ขอบคุณ แป๊บนะจ๊ะ พี่โชแนนะคีนะ เฮ้ยเจน
เอ้ยมันได้ขึ้นมา
มันขึ้นไม่ได้หนูไปกับพี่ไต้ฝุ่นแล้วกันนะ
ไง
ไปที่ไหนดี
เอือก ไปร้านราเมงดีกว่า มีแต่ตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ ไปร้าน Krusty Krab หรือร้านอะไรดี
ไปราเมงดีไหม
ไปราเมงเหรอ เอื้อเอาไว้ <laughs> รถติด
ไปราเมงดีไหม
รถ
ไปราเมงดีไหม ดีไหมไปราเมงดีไหม
ไปไหนดีเนี่ย ไปราเมง
ดีไหมราเมงดีไหม
ไปทางนี้ดูไปร้าน Krusty Krab กัน
ข้างหลังจีน
ข้างหลังจีน
ราเมง กินที่นี่เหรอ
เออกินที่นี่
กินที่นี่เหรอ พูดกับพี่ไต้ฝุ่นนะอยาก กินที่นี่เหรอ เอา นี่เหรอตัวพี่ไต้ฝุ่นที่ชอบ
โยยำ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 โยยำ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 
หิวแล้ว หิวแล้ว
หิวแล้ว
This look good อ่ะเชิญกิน
เออ
พี่ไต้ฝุ่นละ
สงสัยจะออกไปข้างนอก
อร่อยมาก
เมืองตึกใหญ่ๆทางนั้น ไต้ฝุ่นครับ เอื้อ
จินเข็นหนูได้ไหมล่ะ
เอาเสียก่อนสิ ตั้งชื่อบ้าน
เป็นแฟนกันไหม มีคนบอกว่าเป็นแฟนกันไหม
เป็นแฟนกันไหม ฉันรักเธอ
ไม่ใช่ฉัน เพิ่งเห็นเพลง
เอื้อ
จิน
โย่
เราทำเรื่องคลิปอยู่นะ แต่มีไต้ฝุ่นมาป่วนด้วย ไม่เป็นไรไต้ฝุ่นอยู่ในเรื่องภาค2แล้วกัน
ในตอนที่สอง
ตอน2
เอ้ยน้ำเข้ารถช่วยด้วย
สุกวนนี่ก็สุกวนแล้ว
รถจมน้ำแต่ว่าว่ายน้ำเป็นจ้าน้ำเม
เป็นอะไรไหมจิน
จินทะลุเหล็กอ่ะ
มันบอกว่าเป็นอะไรไหมกิน ไม่เคลียร์
มีคนมาขี่รถจินเฉยเลย ไป อีทราเมงเบอร์เกอร์บันแป๋ว
รอรถเมล์
รถเมล์ สำหรับตอนที่หนึ่งก็จบแค่นี้
ตอนที่2
ไม่ตอนที่สองตอนที่สองตอนที่สอง
เดี๋ยวหนูจะเป็นเวร